ได้ทั้งเพี้ยทุกตระกูล
บัว
แมลงสิง
ด้วงบัดผัก
แมลงหวี่ขาว
ไลออน เอส พี ละลายน้ำง่าย ไม่อุดตันหัวฉีด
เป็นยาเย็นใช้ฉีดผ่าดอกได้ และใช้ได้กับ
นาข้าวไร่มันสำปะหลังสวนทุเรียนพืชไร่พืชสวน
ไลออน เอส พี สารกำจัดแมลงชนิดดูดซึมกินตายถูกตัวตายจากฟาร์มอโกร
ไลออน เอส พี อ่านฉลากก่อนใช้ หรือสอบถามได้ที่ผู้เชี่ยวชาญของฟาร์มอโกร
กาแฟไม่ใช่แค่ดื่ม แต่กาแฟต้องอืมด้วย กาแฟโกโบริมีไฟเบอร์ มีคอลลาเจน กาแฟโกโบริมีโสมสกัด กาแฟโกโบริมีไฟเบอร์ มีคอลลาเจน มีโสมสกัด มีแอลคาร์นิทีน ใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนน้ำตาล หนึ่งซอง หนึ่งแก้ว แปดสิบ แคลอรี่ อืม หอม เข้ม เต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกโบริสดชื่นไปกับคุณ Call Center ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า
ลุง ลุงตื่น ลุงตื่น
ข้าไม่ใช่ลุงตื่นเว้ยข้าลุงป้อม
จ้าลุงป้อม ถามหน่อยเถอะ ลุงใช้อะไรฉีดไล่มันสำปะหลัง ถึงหญ้าไม่มี
ใช้นี่นางแป๋วสตาร์เคนปักท่อนมันปุ๊บฉีดสตาร์เคนปั๊บปักท่อนมันปั๊บฉีดสตาร์เคนปุ๊บคุมหญ้าได้ทุกชนิด ใช้กับดินแห้งได้เลย
อ๋อ ปักท่อนมันปุ๊บ ฉีดสตาร์เคนปั๊บ ปักท่อนมันปั๊บ ฉีดสตาร์เคนปุ๊บ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว สตาร์เคนคุมหญ้าได้เกลี้ยงจริง ๆ ใช้สตาร์เคนจากฟาร์มอโกรเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า
Big F M, Big F M Radio Social.
อ่อนไหวสะท้อนทน
หนึ่งหนุ่มที่จะมาพูดพูดคุยกับเราโอ้โหตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกเลยพร้อมแล้วเรียบร้อยขอต้อนรับ COPTER PANUWAT สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณฟังที่อยู่ทางเอ่อ Facebook Live ด้วยแล้วก็สวัสดีคอปเตอร์ด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โหวันนี้กำลังอยู่การเดินทางพอดีเลย
ใช่ครับ
วันนี้มีคิวเดินสายแวะเวียนมาที่ Big เอฟ
ครับ
เอ็ม เหมือนกันอ่ะให้ทักทายคุณฟังชาว Big เอฟ เอ็ม ได้เลยค่ะ
ครับ ก็ทักทายครับ คุณผู้ฟังของทาง Big เอฟ เอ็ม ทุกท่านเลยครับ ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่คือ COPTER PANUWAT นะครับ จาก Love Is ครับ
นี่แหละหนึ่งหนุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เข้าใจสาวๆที่กำลังติ่งอยู่มากที่สุดตอนนี้นะคะ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะนานๆจะเจอคนที่เข้าใจอารมณ์ของคนเป็นแฟนติ่ง
โอ้ครับ
ใช่ไหมคะต้อนรับกันกลับมาถือว่าเป็นซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวของคอปเตอร์ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นซิงเกิลที่เดบิวต์กับทาง
ครับ
Love Is เลยนี่แหละครับ
โอ้โห Daddy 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 พี่จิ๊บ
<laughs> ใช่
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงไหนขออนุญาตเล่าให้ฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็ระหว่างเอ่อในช่วงตอนที่แบบ ผมยังอยู่ที่ค่ายเก่าอะไรเงี้ยครับก็มีโปรเจกต์ที่เคยได้ทำร่วมกับ Love Is เนี่ยก็ได้เจอพี่จิ๊บหนึ่งครั้งครับก็ตอนนั้นเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่าชวนน้องมาร้องเพลงแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคลิก
อ๋อ อืม
กับธรรมชาติแล้วก็การทำงานบางอย่างที่ Love Is มากๆเลยแล้วก็หลังจากที่เราจบสัญญากับบ้านเก่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมดสัญญาปุ๊บก็เป็นช่วงระหว่างที่แบบเหมือนกับรอยต่อครับกำลังหาว่าเราจะเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหนดีอะไรเงี้ยก็มีหลายๆค่ายติดต่อมาแล้วตัวเราเองก็ไปคุยกับหลายๆค่ายด้วยก็ได้ไปคุยกับพี่จี๊บนี่แหละครับ Daddy จี๊บของเราแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าเออนี่เหมือนกับ การพูดคุยครั้งนั้นมันดูแบบว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากเลยใช่ครับแล้วมันก็รู้สึกว่าเออนี่มันน่าจะเป็นที่ที่แบบอยู่แล้วน่าจะอบอุ่น
คลิกทุกอย่างเลยเนาะ
มากๆประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่ Love Is ครับ
อ๋อจริงๆแล้วรอบนั้นไม่ได้ชวนน้องมาร้องเพลงนะชวนน้องมาอยู่ที่ค่ายได้ด้วยทีเดียวเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะจริงๆเราก็ทำมาทุกอย่างแล้วสำหรับคอปเตอร์นะคะนะทั้งแสดงแต่ว่าการทำงานรอบเนี้ยเป็นศิลปินเดี่ยวรู้สึกเหงาไหมปกติจะแบบมีเพื่อนๆหรือแบบไปกองไปกองละครแล้วก็จะแบบเนอะมีหลายๆคนมารอบนี้โชว์เดี่ยวเลย
ครับ ครับ อ่าครับ ก็
บรรยากาศแปลกไปไหม
คือบริบทในการทำงานมันก็เปลี่ยนไปแหละครับอืมไม่ว่าจะเป็นในการขึ้น stage เอยก็ตามหรือว่าแบบ process ในการทำงานทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนอย่างเมื่อก่อนน่ะมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมีเพื่อนๆมาช่วยแบ่งเบาความความเครียดความเหน็ดเหนื่อยหรือว่า process ต่างๆที่มันช่วยเหลือกันได้แต่ว่าพอมันเป็นศิลปินเดี่ยวปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราต้องแข็งแกร่งขึ้นนะครับเราต้อง strong มากขึ้นแล้วเราก็ต้องชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ว พอพอมาคุยกับพี่จิ๊บเรียบร้อยโปรเจกต์ทำไมถึงออกมาเป็นแฟนติ่ง
คือ รู้สึกว่าอะอย่างแรกเลยคือเรื่องของการเรื่องของลุคของเราละกันนะเรารู้สึกว่าเราอยากให้
อ่าฮะ
คนแบบว่ารู้สึกว่าเราดูเข้าถึงง่ายครับดูเป็นเหมือนกับเพื่อนแสนดีที่อยู่ข้างบ้านเธอ
อืม
feel นั้น
อืมถามเขาหรือยังว่าเขาอยากให้เป็นเพื่อนแสนดีหรือเปล่าเขาอาจจะให้เป็นอย่างอื่น
<laughs> เป็นให้เป็นเพื่อนที่แสนดีนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกว่าเอออยากจะแบบเป็นคนคนหนึ่งอ่ะเป็นตัวแทนที่เข้าใจคนที่เป็น
อ๋อ
เออเป็นติ่งเป็นแฟนคลับทุกคนอะไรอย่างงี้ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับ
อืมแล้วตัวเองล่ะเราเราเราเคยมี
ครับ
feeling เหมือนเป็นแบบ เอฟ ซี เป็นแฟนคลับใครบ้างไหม
ก็มีนะครับมีมีด้วยอย่างถ้าแบบแบบคนที่แบบผมเป็นแบบว่าชื่นชอบมากๆในเรื่องของผลงานก็จะเป็นพีพีกับบิวกินเนี่ยผมก็จะชอบผลงานเขามากแล้วก็
อืม
อีกศิลปินอีกหลายๆท่านเลยที่จริงๆก็แบบมีเป็นไอดอลผมมาโดยตลอดเช่นแบบพี่เบิร์ดธงชัยพี่ชินชินวุฒิพี่บี้สุกฤษฎิ์อะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมก็อันเนี้ยแหละพอเราเข้าใจความเป็น เอฟ ซี ปั๊บเราก็จะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้แบบ เต็มที่เลยนะคะแต่เห็นในเนี้ยได้ฟังแล้วเป็นเพลงที่น่ารักฟังแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยผู้ชายคนนี้คือแบบ
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจความเป็นติ่งของแฟนคลับจังเลยอันนี้พี่ก็เป็นเอฟ
<laughs>
ซี Copter ไปเลยนะวันนี้เป็นเมนขอขอขออนุญาตให้เป็นเมนเลยนะคะ
โอ้โหครับพี่เดีย โอเคครับ
จากนี้ไปเราจะเป็นเป็นติ่งของคอปเตอร์แล้วนะคะเนาะพูดถึงเพลงนี้นี่ได้ทำนานไหมเรามีส่วนร่วมในการแบบออกไอเดียอะไรยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ครับ ก็ เพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเกือบ process ทั้งหมดเลยตั้งแต่เนื้อร้องแล้วก็ตัวดนตรีเองก็ทุกอย่างมาจากผมหมดเลยครับ แล้วก็ถูกขัดเกลาแล้วก็ปรุงให้มันแบบว่าสมบูรณ์ที่สุดโดยพี่ไก่สุธีครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นหัวหน้าของผมอีกหนึ่งรอบด้วย
อืม อืมอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นปรมาจารย์อยู่แล้วนะคะสำหรับพี่ไก่สุธีในทุกๆเพลงแต่ว่าตอน
ใช่ครับ
เอาจริงๆคือตอนฟังครั้งแรกสำหรับแฟนติ่ง คือฟังไปปั๊บอยู่ดีแว็บหนึ่งได้ยินเขาเหมือนแบบ มีแฟนซานอะ เลยต้องแบบว่าต้องตั้งใจฟังอันนั้นคือแบบฮะอะไรนะยังไงนะ
<laughs> ครับ
มีแฟนซานในนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับคือด้วยความที่เราเขียนเขียนเพลงที่มันเกี่ยวกับแฟนคลับแล้วก็รวมพยายามจะรวมเอา element ของแฟนคลับทั้งหมดอะเข้ามาในหนึ่งเพลงสี่นาทีให้ได้ก็ไปศึกษาแหละว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเป็น element ของแฟนคลับบ้างและในยุคสมัยเนี้ยคือผมก็ถ่ายแบบว่าถ่ายโซเชียลอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ไปเจอนี่แหละ fanchant ของพวกแบบน้องๆวง T-pop รุ่นใหม่แบบวง BUS วง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ เอออันนี้แหละคือสิ่งที่แฟนคลับ gen ใหม่เขาทำกัน ก็เลย
อืม
หยิบตรงเนี้ยนำมาใส่ในเพลงด้วยครับ
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้เลยนะ เพราะว่าใช่คือเรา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 เตรียมแฟนซานมาให้
ใช่
เอฟ ซี พร้อมแล้วไหนๆก็พูดถึงแฟนซานแล้วช่วยซานสดๆให้ฟังได้ไหมอะคะ
ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับก็จะเขินพี่ขับรถแล้วก็ทีมงานตรงนี้หน่อย
ทีมงานข้างๆต้องช่วยซานด้วยค่ะนะคะเพราะว่าจริงๆ
ๆเออเขาบอกว่าให้ข้างๆช่วยชาด้วยนะ
<laughs> ได้ไหมคะเดี๋ยวเราแอบช่วยซานด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอน
โอเค
ตอนแรกมีท่อนบางท่อนอุ๊ยเนี่ยขอฟังอีกรอบนึงอะไรเงี้ยมาพร้อมกันค่ะ
ครับ ครับห้าไป C O P T E R คอปเตอร์พานุวัฒน์
คอปเตอร์พานุวัฒน์พ่อสมชายแม่ชื่อหลงพี่สาวสองคนแต่งงานไปแล้ว <laughs> คอ
พ่อสมชายแม่ชื่อหลงพี่สาวสองคนแต่งงานไปแล้ว C O P
ป
T E R คอปเตอร์พานุวัฒน์มีแฟนแล้วแฟนเป็นติง
เตอร์ มีแฟนแล้วแฟนเป็นติ่งติ่งทุกคน
ติงทุกคนแต่เขาไม่ติงคร
โอู้ ยขออนุญาตติ่งนะคะน่ารักมากโอเคปรบมือให้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ
เห็นไหมเราบอกแล้วแต่ว่าจำได้นะพ่อพ่อสมชายแม่ชื่อหลงอะ
<laughs> โดนล้อตลอดเลยครับ
อ้าวไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละแสดงว่าเพลงเราติดหูแล้วก็ดังอยู่นะคะเอาโหพอตอนนี้เนี่ยไปไหนมาไหนพอท่อนนี้ปั๊บทุกคนก็จะช่วยกันร้องได้เลย
<laughs> ครับ ใช่ครับทุกคนก็
เนาะแต่
คือผมต้องบอกว่าตอนเนี้ยคือผมมาโพสต์คอนเทนต์ลงไปในแบบโซเชียลใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือท่อนอื่นเนี่ยท่อนฮุกท่อนอะไรไม่ไม่ mass นะครับมา mass ท่อนแฟนช้านี่แหละ
แหมก็ก็นิดนึง <laughs> เขาเขาอยากคุยด้วยไงเขาอยากคุยด้วยนะคะโอ้แต่ก็ติดติดหูนะคะเป็นพระเอกไม่ไหวแต่เป็นแฟนที่โคตรใส่ใจชอบท่อนนี้ก็ชอบเหมือนกัน
<laughs> ครับผม ครับ เออ <laughs> ขอบคุณครับ
แต่จริงๆให้ ขออนุญาตให้เป็นทั้งสองคนเลยได้ไหมคะให้เป็นทั้งพระเอกด้วยแล้วก็เป็นแฟนที่ใส่ใจด้วย
โอ้ยได้เลยครับยินดี
เพราะว่าเข้าใจเอฟ ซีทุกคนขนาดนี้เป็นอย่างดีนะคะหลังจากนี้จะมี
<laughs>
plan นะคะจากแฟนติ่งแล้วจะเป็นแบบทิศทางของในซิงเกิลต่อๆไปมี plan ไว้ว่ายังไงบ้างแอบเล่าให้คุณฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ซิงเกิลถัดไปเนี่ยก็จริงๆเสร็จแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็เตรียมจะปล่อยเร็วๆนี้แล้วด้วยครับ
อืมเตรียมจะปล่อยแล้ว
ใช่แต่ว่าผม
รอบหน้าขออนุญาตแบบมาสดๆที่คลื่นเลยได้ไหมคะอยากจะถ่ายรูปคู่ด้วยอยากจะเป็นติ่งด้วย
ได้ได้ได้ยินดี <laughs> ได้เลยยินดีครับยินดีเลย
<laughs> อ่ะนะเตรียมเรียบร้อยแล้วเร็วๆนี้ใช่ไหมคะอารมณ์แบบนี้เหมือนกันไหมอ่ะหรือว่าต้องแบบ
ครับเร็วๆนี้ ต้องบอกว่าซิงเกิลที่สองเนี่ยจะเป็นเพลงสากลครับ
เป็น อืม
ใช่
นะต้องต้องติดตามกันแล้วกันนะคะนะแต่ว่าที่แน่นอนที่สุดหลังจากนี้แล้วยังจะมี
ครับ
activity อื่นๆไหมคะเห็นล่าสุดเพิ่งจะเป็น
ครับ
พิธีกรด้วย
จริงๆเป็นมาสักพักแล้วนะครับเป็น เอ็มซี
อืม
พิธีกรก็รับงาน เอ็ม ซี มาสักพักแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจ้างได้ครับผม
<laughs> แล้วเราจะได้เห็นงานแสดงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยต่อๆไปไหมคะเพราะว่าหรือยังไงตอนนี้โฟกัสกับเพลงนี้ก่อน
ก็แน่นอนครับ จริงๆก็เอ่อรับทุกอย่างแหละครับไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอะไรตัวเองก็ถ้ามีโอกาสอะไรให้เราไปลองทำหรือว่าเข้ามาก็ยินดีทำหมดเลยครับ
อืมยินดีด้วยเหมือนกันนะคะแต่เพราะว่าในทุกๆ
ครับ
part ที่เห็นคอปเตอร์ทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอ่อประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็แบบ
โอ้
เป็นที่ชื่นชอบของเอ่อ
ครับ
เอฟ ซี หลายๆคนแล้วก็รอติดตามแล้วรอบนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทใหม่นะคะถือว่าท้าทายเนาะเพราะเราก็จะได้เจอในความเป็นศิลปินเดี่ยวซิงเกิลแรกด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนแบบให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะยังไงมีอะไรอยากให้แฟนๆติดตามยังไงลองฝากผลงานได้เลยนะคะ
ครับ ครับก็ฝากเพลงแฟนติ่งด้วยอย่างแรกเลยก็คือเพลงนี้เนี่ยปล่อยแล้วก็สามารถไปฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ เอ็ม วี ก็มีในช่อง YouTube ของ COPTER PANUWAT Under จาก Love is Entertainment นี่แหละครับแล้วก็ จะมีผลงานภาพยนตร์เร็วๆนี้ด้วยรอให้ติดตามกันครับผมใช่ก็
อ่า
เดี๋ยวรอประกาศแล้วก็ไปดูกันได้แล้วก็หมดแล้วครับช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ก็ขออนุญาตเป็นแฟนติ่งไปก่อนนะคะนะคะขอให้
ครับ
หนึ่งเมนคนนี้ไปอยู่ในใจคุณผู้ฟัง
<laughs>
Big เอฟ เอ็ม ทุกคนนะคะให้ COPTER PANUWAT เป็นเมนนะคะนะเดี๋ยวหลังจากนี้โอกาสหน้าซิงเกิลหน้านะคะขออนุญาตชวนมาที่คลื่นกันเลยนะแล้วก็มาเล่นสดๆค่ะทุกเพลงที่น้องอยากจะโชว์จะแบบว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบเพลงแรกนะเดินมาส่งถูกไหมที่เราได้รู้จักในโปรเจกต์ของ
ครับฝากด้วยครับ ได้เลย
ชวนน้องมาร้องเพลง
ใช่เดินมาส่งคืนให้ใช่ครับ
อืมนะคะแล้วตอนนี้ทุกคนก็รอต้อนรับคอปเตอร์อยู่ทุกคนด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะนะ
ครับ
ก็เห็นว่าวันนี้เดินสายทั้งวันเลยนะคะโอเคมีโอกาสแล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณพี่เดียครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะตอนนี้กด follow เรียบร้อยแล้วค่ะไปตามเป็นแฟนติ่งเรียบร้อยนะ
<laughs> ขอบคุณครั
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
บ สวัสดีครับ
Big F M. Big F M Radio Social. Big F M Radio Social.
เรียบร้อยอะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่าอือหือน่ารักแบบนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วทิ้งท้ายสำหรับคอปเตอร์อีกสักรอบแล้วกันนะคะเพราะว่า โดนใจโดนใจ